น้ำเบอร์แดง
ตัวดำกับแปรไม่ตัวแดงกับจุนนะมาจิเกอร์ปันนี้วะ
เบอร์แดง
ใกล้จะได้ไปต่อ
เบอร์ดำนะเบอร์ดำนะเบอร์ดำ
ดำเบอร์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 ดำ
เบอร์ดำ ว้าย
ตัวดำก็เล่นบินโจ้โจ้ยัง เอาเบอร์ดำเบอร์ดำ
เบอร์ดำเบอร์ดำ
กรรมการสั่งไปว่าเปิดว่าเปิดรายการนะมัวต่อว่า
ไอ้ดำเกีย ไอ้แดงที่มา เบอร์แดง
ได้หรือไม่วะ
เบอร์แดง แดงอัดมาแดงอัดมา
เฮ้ย
แดงอัดมา
แก็บจังดิ เบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดง
เบอร์แดงเบอร์
ตัวแดงเลยแคบๆจังสมาชิก
แดงต่อแปดเลยแดง
แดงต่อแปดแดงต่อแปด
แดงต่อแปดเลย
ตัวแดงมันใหญ่เลยพอตั้งจนสู้ได้
ต่อแปดแดงต่อแปดแดง
มีปัญหามันอะไรกว่าถ้าผมสู้
ต่อแปดลองเก้า
แปดรองเก้ารองเบอร์ดำ
เบอร์ดำ
เบอร์ดำเบอร์ดำ
เบอร์ดำ
ไปเล่นดำว่าสมาชิกไปเล่นดำไปเล่นดำไปเล่นดำ
เบอร์ดำ
เบอร์ดำนะเบอร์ดำนะเบอร์ดำ เล่น
ดำต่อดำต่อ
ดำต่อนี่ต่อ
ร่องต่อร่องต่อดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อมันลอย
ดำต่อมันลอยดำต่อมันลอยดำต่อมันลอยดำแป้งดำแป้งดำแป้งน้ำมันแป้งน้ำมันแป้ง รอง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 วิ่ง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 
ดำได้ไม้เดียว
น้ำเงินได้ไม้เดียว
ซาลูกู้เลยแดงนี่มันโลก ดำได้ไม้เดียวดำได้ไม้เดียว
น้ำเงินได้ไม้เดียวนะน้ำเงินได้ไม้เดียว
เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมไม่ดูเลย ลบมาเป็นเอาเป็นต่อกันนี่ครับ ดำได้ไม้เดียวนะครับตัวโน้ตตัวดำได้ไม้เดียวนะครับ ตัวโน้ตตัวดำนะปันปัตเตอร์น้ำมันนะครับดำได้ไม้เดียวนะครับตัดต่อปันลองแล้วกูแหลกเจ้าเจ้าสนามของโก้นะ ไอ้ดำนี่ไปปุ้งมาวางวิ่งเพื่อนไอ้แดงนี่ไม่รู้อาการไหนเลยครับ โลกไอ้ก็ต่อไม่ แล้วก็ตอนนี้ดำได้ไม้เดียวดำลอยจูมือ
น้ำเงินรออยู่มือ
ดำลอยจูมือนะครับดำลอยจูมือดำลอยจูมือ อย่าไปยัวก็ได้แดง เอาต่อ
ต่อว่าต่อเข้าลาวต่อว่าต่อเข้า
ต่อว่าไหมต่อว่าไหม
ต่อว่าต่อเข้าอีกครั้งต่อว่าต่อเข้าอีกครั้ง ไอ้ดำเต็ม
แดงก้อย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  ดำต่อแป้งดำต่อแป้ง แดงวิ่ง
แดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่ง
ดำชนะดำ
ดำชนะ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  น้ำเงินชนะน้ำเงินชนะ
ตัวโน้ตตัวดำน้ำมัน
น้ำเงินชนะนะครับนะ โนดปานพิพัฒน์ชัยไอ้ปานของนายชัยกายโก้พิพัฒน์ชัยมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะนะครับนะใช้เวลา2 นาที
ใช้เวลาไป2 นาทีครับ สำหรับคู่แรกคู่ที่หนึ่งนะครับกองสนาม
ไม่เอาตามมาแจน